ฮัลโหล ครับ อ๋อจากซาอุเหรอครับ อ๋อ70 ล้าน ไม่ขายครับ ไม่ขาย 80 ล้าน ไม่ขายครับ โอ้โห นี่ลูกรักผมครับ ไม่ขายอยู่แล้วครับ เห็นไหมล่าสุดเห็นไหม2 ลูกนะ เห็นไหมครับฮีโร่ครับ เห็นไหม นูนเญซฮีโร่ครับ นูนเญซลูกรักลูกพ่อครับผม85 ล้าน คุยกันได้แหละแต่ตอนนี้ขอฮีโร่ก่อนแป๊บนึง100 ล้านอ๋อโอเค โอเค เดี๋ยวว่ากันตอนซัมเมอร์ แต่ตอนนี้เชียร์ก่อนแล้วกัน <laughs> กำลังตึงเลย <laughs> จ่าฝูง <laughs> ดาร์วิน นูนเญซกลายเป็นฮีโร่ของพวกเรานะครับ สามารถโดนบันดาล 2 ประตู และทำให้ลิเวอร์พูลเปลี่ยนจาก 1 คะแนนเป็น 3 คะแนนได้ เกิดอะไรขึ้นบ้างในเกมนี้ครับ เกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ 2-0 แบบหืดขึ้นคอยังก็กรดไหลย้อนแทบจะอ้วกออกมาเลย ไปติดตามกันได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ Suzuki Ertiga Super Flash Deal รถยนต์ 7 ที่นั่งที่ตอบโจทย์ทุกความคุ้มค่า เป็นเจ้าของในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 555,000 บาท จากราคาเดิม 783,000 บาท รับข้อเสนอสุดคุ้มได้แล้ววันนี้ ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ หรือจนกว่าสินค้าจะหมด รู้รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ อร่อยง่ายสไตล์ไทยๆกับรสชาติใหม่รสข้าวมันไก่อร่อยแบบ 2 in 1 เมื่อทานตัวขนมอย่างเดียวก็จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ต้ม หอมกลิ่นน้ำซุป ขิงและเต้าเจี้ยวถ้าได้ทานคู่กับน้ำจิ้มของไก่ย่าง จะได้รสชาติของข้าวมันไก่ทอด อร่อยลงตัวเข้ากันสุดๆข้าวมันไก่รองท้องสักสองแล้วคุณจะติดใจ หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งออนไลน์ผ่านทาง Shopee Lazada และ TikTok Shop โล่งสบายสำหรับน้องชายต้องไข่ทริมเมอร์ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่ทริมเมอร์จากแบรนด์ไข่กูมิงด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยสำหรับน้องชายคุณ ไม่บาด ไม่คัน ไม่เป็นตอ Welcome to เจาะตลาดสาขาหกนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปฟังคลิปนี้กันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันกด subscribe กดติดตามเกมเองด้วยนะครับ Facebook ตอนนี้ 420,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ YouTube ตอนนี้ 180,000 แล้วนะครับ ยังไงฝากทุกคนกด subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะอัปเดตเรื่องราวลิเวอร์พูลให้เพื่อนๆได้รับทราบกันตลอดเวลาเลยนะครับ เอาล่ะ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะเริ่มกันที่ประเด็นแรกสุดเลยครับ บอกเลยว่าเกมนี้บีบหัวใจฝุดๆครับ เกมที่ต้องไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับอาร์เนอร์จะเป็นตัวจริงโดยเปลี่ยนเพียงแบ็กซ้ายตำแหน่งเดียวครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับแนวรับเป็นเทรนต์นะครับแบ็กขวาซิมิกาแบ็กซ้ายเซนเตอร์เป็นโกนาเต้กับฟันไดด้านกลางมีแมกกากาเฟนแบกโซบอสไลครับแนวรุกเป็นกักโปซาร่าโดยมีดีอาร์ที่หายเจ็บคอแล้วก็ลงมาเป็นตัวจริง ก็คืออาจจะมีสภาพความฟิตที่ไม่ค่อยดีนักนะครับเกมเริ่มลิเวอร์พูลครองบอลได้ทั้งหมดครับกดดันเข้าใส่เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดอยู่ฝั่งเดียวเลยแดนกลางก็เก็บกินได้หมดแนวรับก็รับมือลูกโต้กลับที่อันตรายมากๆของเบรนท์ฟอร์ดได้แต่ติดอยู่ตรงที่วันนี้เบรนท์ฟอร์ดมาเล่นแบบ low block เลยนะครับเล่นรับลึกมากๆนะครับลิเวอร์พูลก็หาจังหวะยิงได้ยากมากๆลูกที่ได้ลุ้นแบบมากๆจะมีอยู่แค่ 1-2 ครั้งเท่านั้นใน 45 นาทีแรกก็มีลูกยิงไกลของซูเปอร์สไลด์ที่ไปชนคานก็ถือว่าเป็นการทำให้แนวรับของเจ้าบ้านเนี่ยที่ถอยลึกลงไปต้องเริ่มระวังลูกยิงแถว 2 บ้างในบางจังหวะ ส่วนอีกลูกคือจังหวะสวนกลับที่ซาร่าเนี่ยจ่ายให้กักโปโล่งๆเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยยิงด้วยซ้ายบอลหลุดออกไปแบบน่าเหลือเชื่อ ครึ่งแรกก็เลยเสมอไป 0-0 ครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็เล่นในรูปแบบเดิมนั่นแหละครับแต่ก็มีผ่อนเกมบ้างตามพลังงานที่มีของตัวนักเตะนะครับเพราะว่านักเตะเหล่านี้เนี่ยก็กรำศึกหนักมามากนะครับบางจังหวะครับเบรนท์ฟอร์ดก็เลยได้กดดันมากขึ้นและเมื่อเขาส่งตัวรุกเร็วๆเข้ามาค้ำในแดนหน้าเนี่ยก็ยิ่งอันตรายมากยิ่งขึ้นนะครับเกมส่วนของเบรนท์ฟอร์ดนั้นอันตรายจริงๆครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับจนแล้วจนรอดเนี่ยนะครับยิงไป30กว่าครั้งเนี่ยเตะมุมไปอีกเกือบ20 ครั้งเนี่ยนะฮะก็ยังไม่สามารถทำอันตรายอะไรเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับอาร์เนอร์เองก็จัดการเปลี่ยนตัวสำรองแบบทุกอย่างที่มีเทหมดหน้าตักมันจะเป็นเคอร์ติสโจนฮาวิเอเลียดดาวินนุนเยสเฟรเดโกเคียซ่าโรเบอร์สันซึ่งทุกคนที่ส่งลงไปครับปรากฏว่าทำผลงานได้ดีกว่าตัวจริงทั้งหมดหมายความว่าพอลงไปแล้วมันเปลี่ยนมิติเกมได้มากขึ้นมีโอกาสบุกมากขึ้นมีโอกาสเข้าทำมากขึ้นได้ลุ้นได้เสียวมากขึ้นจนกระทั่งมาถึงนาที 90+1 ครับเทรนต์ทำเกมขึ้นมากับเอเลียดนะครับและเป็นเทรนต์เองครับที่ปาดเข้าไปตรงกลางให้นุนเยสจังหวะแรกเนี่ยมันติดบล็อกนะฮะแต่บอลมันยังมาเข้าทางก็เลยปาดกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งครับนุนเยสก็ tap in เข้าไปง่ายๆ 1-0 ครับจริงๆจะบอกว่า tap in ก็ไม่ได้นะครับมันเป็นลูกยิงด้วยซ้ำไปเพราะว่าถ้า tap in มันต้องโล่งๆกว่านี้นะครับแต่จังหวะนี้ก็ยิงตามน้ำเข้าไปปึ้ม 1-0 โอ้โหสุดยอดวิ่งดีใจถอดเสื้อกันแบบ สุดๆไปเลยอ่ะลูกนี้ผมบอกเลยผมเฮบ้านแตกอ่ะผมทำคลิปลงไปแล้วผมเชื่อว่าทุกคนแม่งน่าจะเป็นเหมือนกันหมดไอ้นูนลูกพ่อไอ้นูนไอ้นูนลูกพ่อน่าจะเป็นอย่างนี้หมดนะฮะบางคนก็เรียกน้องนุ่นบางคนก็เรียกน้องรักนะฮะแต่ผมเรียกไอ้นูนลูกพ่อนะฮะก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกแบบไหนนะครับแต่ว่าก็มาได้ประตูที่ควรจะได้นาที 90+1 หลังจากนั้นครับลิเวอร์พูลมาบวกเพิ่มได้อีก1ลูกนะครับก็เป็นจังหวะที่เอเลียตนะครับจ่ายบอลให้กับนุนเยสนะครับแล้วนุนเยสก็ยิงเข้าไปได้เป็น 2-0 จริงๆลูกนี้ต้องชมตั้งแต่เฟเดริโกเคียซ่าแล้วนะครับที่เลือกจะเปิด play ให้กับเอเลียตและเอเลียตเองนะครับก็ลากจี้ตัดเข้าไปแล้วก็รอจังหวะให้นุนเยสว่างมากที่สุดนะครับแล้วก็จ่ายไปที่นุนเยสส่วนนุนเยสเองครับกองหลังตามมาประกบ1ตัวเขาเลือกแตะบอลไปข้างหน้า1จังหวะแล้วซัดเลยลูกนี้ก็ถือว่าเปิด space ของตัวเองได้ดี first touch ดีนะครับต้องชมนุนเยสด้วยว่าทำได้ดีทั้งหมดเลยละครับทั้งคนที่เป็นคนเปิด play คนที่เป็นคน assist และคนที่เป็นคนยิงถือว่าเป็นการจบสกอร์ที่ perfect และสมบูรณ์แบบนะครับอ่ะก็ลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ 2-0 เป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆครับกับการรักษาตำแหน่งจ่าฝูงของพวกเรานะครับขออนุญาตพูดถึงประเด็นเกมรุกหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามีโอกาสยิงเยอะมากๆนะครับนี่คือประเด็นที่2ของเราเกมรุกที่เครื่องค่อนข้างสะดุดเลยช่วงหลังๆครับลิเวอร์พูลจะมีปัญหาในเรื่องของการเล่นเกมรับอยู่บ่อยๆเพราะว่าเสียประตูง่ายๆนะครับแต่ว่าพอมาในวันนี้กับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าแนวรับยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแต่เป็นแนวรุกที่เครื่องสะดุดครับวันนี้แผนการเล่นของเบรนท์ฟอร์ดคือการเล่นแบบรับลึกมากๆครับแนวรับของพวกเขาเนี่ยจะยืนกันแบบกำแพงแบบซ้อน 2-3 ชั้นเพื่อป้องกันแนวรุกของลิเวอร์พูลครับซึ่งพวกเขาเนี่ยนะครับก็ปล่อยให้ลิเวอร์พูลได้ครองเกมบุกเข้าใส่เลยล่อให้ลิเวอร์พูลเล่น high line ก็คือดันไลน์สูงขึ้นมาแล้วก็หวังจะใช้จังหวะสวนกลับเล่นงานเกมรับของลิเวอร์พูลซึ่งทำให้ส่วนใหญ่เกมวันนี้มันเป็นของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลครองบอลทั้งเกมมากกว่า 61% ครับมีจังหวะจบไปมากถึง37 ครั้งโดยโอกาสยิงถึง37 ครั้งตลอด 90 นาทีของเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าประสิทธิภาพไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะยิงตรงกรอบไปเพียงแค่ 8 ครั้งเท่านั้นจาก 37 ครั้งถ้าไม่นับ 2 ประตูที่ได้ช่วงท้ายจากเกมของนูนเยสเนี่ยวันนี้ตลอด 90 นาที เรายิงตรงกรอบเพียงแค่ 6 ครั้งถือว่าน้อยมากๆ จากตัวเลข 37 ครั้งนะครับแนวรุกตัวจริงอย่างซาร่าดีอาร์และกักโปเนี่ยยิงตรงกรอบรวมกันแค่ 4 ครั้งเท่านั้น จากโอกาสที่พวกเขามีถึง 12 ครั้งครับและแต่ละครั้งที่ยิงได้เนี่ยก็แทบจะไม่ได้ลุ้นจริงจังอะไรเลยครับถ้าไม่นับจังหวะหลุดเดี่ยวของกักโปเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ลุ้นเลยเนาะจังหวะของดีอาร์วันนี้ขาดๆเกินๆนะครับตัวเขาเองเนี่ยด้วยระบบ false nine มันทำให้เขายิ่งห่างไกลจากประตูมากขึ้นไปอีกในขณะที่ซาร่าก็โดนถ่างออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแนวรับเบรนท์ฟอร์ดพยายามทำให้ซาร่าเนี่ยห่างจากประตูมากที่สุดแล้วก็ไม่ให้ซาร่าพลิกบอลเข้าหาประตูเลยส่วนอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจที่ทำให้ซาร่าเนี่ยอาจจะฝืดๆไปหน่อยนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยเทรนต์เองต้องหุบเข้ามาตรงกลางบ่อยครั้งทำให้การ support บริเวณริมเส้นเนี่ยมันน้อยไปหน่อยครับมันเลยทำให้ซาร่าเนี่ยอาจจะต้องข้างโดดเดี่ยวเวลาที่ต้องดวลกับคู่แข่งมันน้อยครั้งมากที่เทรนต์จะ overlap ไปนะครับส่วนใหญ่เทรนต์จะรองอยู่ตรงกลางแล้วก็รอ cross รอแทงทำช่องอะไรแบบนี้ซึ่งก็เป็นแท็กติกที่อาร์เนอร์เขาวางมาเนาะนอกจากจังหวะ open play ที่ไม่ค่อยเฉียบคมแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งของวันนี้เนี่ยคือศูนย์เปล่ามากครับลิเวอร์พูลเตะมุมไปมากถึง15 ครั้งแต่ว่าไม่ได้อะไรเลยครับ ทุกจังหวะที่เราได้เตะมุมเอาจริงๆมันไม่มีจังหวะไหนที่มีประโยชน์ตลอด 90 นาทีเลยนะครับเตะไปเข้ามือเขาบ้างเตะไปโดนสกัดบ้างที่ได้ลุ้นมากสุดก็คงเป็นลูกโขกของแม็กกาลูกนั้นลูกเดียวเลยนะครับที่ร็อบโบลงมาแล้วเปิดเข้าหัวนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยพากันเครื่องสะดุดจนสุดท้ายตัวสำรองนุนเยสต้องมารับจบให้นะครับโชคดีครับที่วันนี้นุนเยสมันยิงได้แล้วมันมาให้นะครับก็จัดให้ถึง2ประตูไม่งั้นนะครับเกมรุกในวันนี้เนี่ยน่าจะโดนวิจารณ์ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับเอาล่ะสิ่งหนึ่งที่ผมต้องพูดด้วยคือผมชื่นชมนะ นุนเยสนะครับแล้วผมต้องขออนุญาตพูดถึงเขาเลยนะครับกับประเด็นที่3ครับดาวินลูกพ่อก่อนเกมวันนี้จะเตะครับทุกคนคาดการณ์กันว่านุนเยสน่าจะรับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงเพราะโชต้ามีอาการบาดเจ็บไม่ได้ซ้อมกับทีมในขณะที่ก็มีข่าวว่าดิอาร์ตเนี่ยมีอาการมีไข้เจ็บคอเล็กน้อยทำให้ไม่ได้ซ้อมกับทีมเหมือนกันในวันพฤหัสที่ผ่านมาก็เลยหมายความว่านุนเยสที่พ้นโทษแบนกลับมาเนี่ยน่าจะเล่นเป็นตัวจริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับพอประกาศรายชื่อออกมานุนเยสกลายเป็นตัวสำรองอีกครั้งนะครับแน่นอนว่านี่เป็นอีกครั้งที่เขาต้องเริ่มต้นจากม้านั่งสำรองท่ามกลางกระแสข่าวความสนใจของซาอุดิอาระเบียพอเกมมันเริ่มไปเรื่อยๆนะครับเราเห็นแล้วว่าในแนวรุกของเราวันนี้เนี่ยปืนฝืดมากๆอาร์เนอร์ตัดสินใจส่งดาวินมาค้ำในแดนหน้าคอยปะทะกับกองหลังของเบรนท์ฟอร์ดคอยเล่นลูกขยันเล่นลูก pressing เมื่อนุนเยสถูกเปลี่ยนตัวลงมาครับคุณรู้ไหมครับว่านี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาโดนถากถางนะครับเขาโดนแฟนเจ้าบ้านตะโกนว่ามึงรู้ไหมมึงมันก็แค่ไอแอนดี้แคโรเท่านั้นแหละเป็นสิ่งที่แฟนบอลเจ้าบ้านพยายามจะตะโกนปั่นประสาทเนอร์วินนุนเยสนะครับทุกครั้งที่มีเรื่องราวแบบนี้ครับทุกครั้งที่ทีมต้องการทุกครั้งที่ได้โอกาสจะตอกกลับแฟนบอลเจ้าบ้านเนี่ยเหมือนคุณไปเปิดสวิตช์เนี่ยถ้าคุณไม่ร้องเพลงแบบนี้มันอาจจะไม่เปิดสวิตช์พวกเขาก็ได้นะครับ ปรากฏว่าคุณไปกดเปิดสวิตช์ตรงนี้เองครับนุนเยสก็เลยจัดให้สาสมใจกันเลยทีเดียวนะครับจัดไป2ประตูไอ้นูนลูกรักนะครับในช่วงทดเจ็บนั่นเองมันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เราเห็นว่านุนเยสเนี่ยดีใจมากๆสะใจมากๆถอดเสื้อออกมาแล้วโชว์เสื้อเขาแล้วก็ชี้ไปที่เสื้อเขาว่ากูอะดาวินนุนเยส กูอ่ะคือดาร์วินนูนเยสไม่ใช่แอนดี้คาโลกูดาร์วินนูนเยสจำชื่อกูไว้ให้ดีอะไรแบบนั้น หลังจบเกมครับอาร์เนอร์ก็พูดถึงดาวินไว้ว่าผมมีความสุขกับเขามากๆ ไม่ใช่แค่เพราะว่าเขายิงได้ 2 ประตูในเกมนี้ แต่ผมมีความสุขกับฟอร์มการเล่นของเขาในหลาย ๆ เกมจริงๆสถิติของดาวินที่ทำได้นะครับอีกอย่างหนึ่งเลยที่เราลืมไม่ได้คือ ไม่มีใครที่ทำประตูชัยในเกมเยือนหลัง 90 นาทีได้มากกว่านูนเยสอีกแล้วที่ 3 ประตูนั่นเองครับคือเกมกับนิวคาสเซิลฟอเรสต์และล่าสุดกับเกมนี้กับเบรนท์ฟอร์ดครับเราก็หวังว่านูนเยสจะกลับมาดีวันดีคืนอีกครั้งกับลิเวอร์พูลกลับมารักษาฟอร์มการเล่นที่ดีได้ และเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองได้นะครับ หลังจบเกมนะครับอาร์เนอร์ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวหลังจบเกมไว้ได้น่าสนใจนะครับอาร์เนอร์บอกว่า ก่อนที่เรายิง2ประตูในช่วงท้ายเนี่ยเขาก็มีความกังวลเหมือนกัน มันรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังฉายหนังเรื่องเดิมซ้ำๆดูเกมเดิมๆซ้ำๆที่ผ่านมาเราสร้างโอกาสได้มากมายในช่วงหลายสัปดาห์ก่อน แต่มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้นะฮะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเป็นกังวลพอสมควรเลยทีเดียวผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะครับว่าแบบเฮ้ยดาวินเป็นยังไงนะครับชล็อตก็บอกว่าจริงๆผมไม่เห็นด้วยกับคำวิจารณ์ที่ว่าเขามีซีซั่นที่ไม่ค่อยดีเลยนะเขากำลังทำงานหนักเพื่อทีมแล้วก็ยิงประตูและช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้ดีด้วยซ้ำไปโดยชล็อตยังอธิบายด้วยนะครับว่าจังหวะการทำประตูของนูนเยสเนี่ยประตูแรกเนี่ยมันมาจากการสร้างสรรค์และการจ่ายบอลต่ำจากเทรนต์ที่ยอดเยี่ยมประตูที่2เนี่ยเกิดจากการโต้กลับซึ่งมาแสดงให้เห็นถึงความสามารถของนูนเยสในการทำประตูในสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปส่วนการวิเคราะห์ฟอร์มโดยรวมนะครับชล็อตก็ยังยืนยันว่าถ้าคุณดูสถิติอย่างค่า XG เนี่ยหรือ expected for goal เนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยระหว่างตอนนี้กับช่วงต้นฤดูกาลสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเราทำประตูได้ยากขึ้นในช่วงนี้เท่านั้นเองก็คือสล็อตบอกว่าจริงๆแล้วลูกทีมของเขาเล่นดีเหมือนเดิมสร้างสรรค์โอกาสได้เหมือนเดิมแต่ว่ามันต่างกันตรงที่มันยิงได้ยากขึ้นแค่นั้นเองชล็อตยังบอกเพิ่มบอกว่าแน่นอนว่าผู้คนเนี่ยมักจะสนุกกับฟุตบอลที่สวยงามแต่คุณจะสนุกกับมันก็ต่อเมื่อทีมคุณชนะแต่ถ้าทีมคุณแพ้มันไม่มีใครสนใจเลยว่าคุณเนี่ยเล่นได้ดีแค่ไหนคือเขาพยายามจะบอกว่าต่อให้ทีมของพวกเขาเนี่ยเล่นเกมรุกมีโอกาสเข้าทำ37 ครั้งแต่ถ้ามันไม่ชนะเนี่ยก็ไม่มีใครจดจำเลยแล้วก็จะลืมเรื่องนี้ไปนี่คือความจริงของโลกฟุตบอลซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับมันก็ถูกต้องแล้วความสำคัญของชัยชนะในนัดนี้ครับชล็อตก็ยอมรับว่าสำคัญมากๆเลยนะครับหลังจากที่ทีมเนี่ยทำได้เพียงแค่เสมอในเกมก่อนหน้านี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเขาบอกว่าระหว่างฤดูกาลเนี่ยคุณหวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่คุณสามารถคว้าชัยชนะในนาทีสุดท้ายได้แล้ววันนี้เราทำมันได้สำเร็จแล้วมันเป็นเกมที่สำคัญมากๆจริงๆนี่คือสิ่งที่ชล็อตเขาให้สัมภาษณ์นะครับอ้าวนะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจจริงๆชล็อตผมก็อยากชมนะผมขออนุญาตชื่นชมอาร์เนอร์ชล็อตหน่อยละกันผมรู้สึกว่าอาร์เนอร์ชล็อตในเกมนี้เนี่ย ตัดสินใจได้ดีพอสมควรเลยนะครับกับการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นโดยเฉพาะกับซิมิคาสที่ดูไม่ค่อย sync กันกับคอดี้กักโปรวมถึงกักโปเนี่ยตอนถูกเปลี่ยนกับเคียซ่าเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนว่ากักโปมีอาการล้าๆนะครับคือมีอาการเหนื่อยว่ากันง่ายๆนะครับก็เลยถูกเปลี่ยนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้าถามใจผมอยากให้เปลี่ยนเร็วกว่านี้หน่อยสักนาทีที่80 ก็ยังดีเคียซ่าจะได้มีเวลากับเกมมากกว่านี้เพราะเราได้เห็นแล้วว่าความสดของเคียซ่าเวลาลงมาในช่วงท้ายเกมมันค่อนข้างที่จะปั่นป่วนแนวรับแล้วก็ช่วยให้เกมรุกลิเวอร์พูลเนี่ยดูดีและวูบวาบมากขึ้นแล้วก็ชื่นชมอีกหนึ่งเรื่องนะครับคือความบ้าระห่ำของอาร์เนอร์ สล็อตนะครับถ้าสมมติว่าทีมคู่แข่งเนี่ย low block ใส่คุณคือเล่นตั้งรับลึกมากๆเนี่ยแล้วคุณกำลังดำเนินไปสู่นาทีที่75นาทีที่80เนี่ยเหมือนกับว่าสล็อตเขาไม่สนใจด้วยซ้ำนะครับว่าถ้าเขาจะดาหน้าดัน high line ยืนสูงในแดนคู่แข่งทั้ง10คนเนี่ยเขาก็ไม่สนแล้วคุณไปดูประตูที่ได้ในลูกแรกนะครับลิเวอร์พูลอยู่ในกรอบเขตโทษของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า 5-6 คนนั่นหมายความว่าเขา overload ตัวผู้เล่นเนี่ยไปให้มันเป็นแบบคู่เทียบตัวต่อตัวกับแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดได้ เพื่อจะให้เกิดช่องว่างในการเข้าทำในเมื่อคุณ low block ใส่ผม คุณ park the bus ใส่ผม งั้นผมยัดแนวรุกเข้าไปหมดเลย แล้วคุณต้องไว้ใจเกมรับมากๆครับคุณต้องบ้าระห่ำมากพอที่จะทำแบบนี้เพราะมันจะทำให้เกมรับของคุณเนี่ยเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 3 คนเท่านั้น มันจะเป็นแบบนั้นครับ มันจะเป็นแบบนั้น ในกรอบอยู่ 5 คน ซ้ายขวารอรับบอลเนี่ยที่จะ cross เข้าไป early cross หรือว่า cut back ก็ตามเนี่ย2คนเป็น 7 นะครับ แล้วตรงกลางจะเหลือ 3 คนไว้ เพื่อเล่นเกมรับเวลาโดนโต้กลับ หรือรองบอลเปลี่ยนแกน นี่คือความบ้าระห่ำของแท็กติกของอาร์เนอร์สล็อตไปดูได้มันเป็นอย่างที่ผมบอกจริงๆนะครับอ่ะก็ชื่นชมอาร์เนอร์สล็อตด้วยแล้วกัน ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับแวะกันมาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะก็เป็นเรื่องของการกลับมาสู่โมเมนตัมที่ดีแล้วจะสะดุดมา 2 เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกเกมนี้เราอาจจะเล่นได้ไม่ดีมากนักนะครับแต่สิ่งที่เราทำได้ก็อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นดึงโมเมนตัมกลับมาได้นะครับการชนะได้ในเกมที่ชนะยากแถมประตูชัยยังมาในนาทีสุดท้ายของเกมเนี่ยแล้วก็มาจากนักเตะที่มีปัญหาเรื่องการจบสกอร์และความมั่นใจและฟอร์มการเล่นเนี่ยทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ทำให้โมเมนตัมมันเหวี่ยงกลับมาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้อง keep โมเมนตัมนี้ไปนะครับและนอกจากสิ่งที่ผมพูดในเกมนี้ไปแล้วเนี่ยอีกหนึ่งเรื่องที่ดีคือเราสามารถกลับมาเก็บ clean sheet ได้อีกครั้งหลังจากที่เราเสียประตูมาอย่างต่อเนื่องหลายต่อหลายเกมวันนี้เกมรับก็หยุดการโต้กลับของเบรนท์ฟอร์ดได้อย่างยอดเยี่ยมตัวเทนเองก็เล่นได้ดีนะฮะไอ้เจ้าเทนเนี่ยนะครับว่ากันตรงๆก็คือนักเตะที่พากันฟอร์มแย่ในช่วง 2-3 นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผลงานที่กระเตื้องมากขึ้นในช่วงเวลาที่ทีมต้องการพวกเขานี่คือข้อดีที่เราได้จากเกมนี้ครับทั้งความมั่นใจของนักเตะเองผลการแข่งขันเองและความฮึกเหิมเนี่ยมันน่าจะส่งผลดีต่อเกมต่อไปของพวกเราแล้วก็เกมที่เหลือในซีซั่นนี้ฟานไดค์ออกมาพูดเองนะครับถึงเรื่องของฟอร์มการเล่นว่าทุกชัยชนะคือผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะเมื่อทีมรอบตัวของเราแข็งแกร่งมากเราต้องสม่ำเสมอชนะเกมและทำผลงานให้ดีที่สุดไม่มีเกมไหนง่ายเลยสำหรับพวกเราทุกเกมมันยากมากทีมต่างๆมีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆและพวกเขาต้องการเล่นเกมที่ดีที่สุดเมื่อเจอกับเราเช่นเดียวกับสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องการเล่นเกมที่ดีที่สุดเมื่อเจอกับพวกเขาเช่นเดียวกันซึ่งถ้าหากเราไม่พร้อมจะเจอความยากลำบากในการเก็บชัยชนะฤดูกาลนี้มันก็จะยากขึ้นแน่นอนก็อย่างที่กัปตันบอกนะครับฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลแต่เราต้องเตรียมพร้อมกับการเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะทุกทีมจะเล่นแบบนี้เวลาเจอกับลิเวอร์พูลถ้าไม่ใช่ทีมใหญ่ฟังผมไว้เลยไม่มีทีมไหนที่จะต่อกรกับลิเวอร์พูลด้วยการเปิดหน้าแรกนะครับยกเว้นทีมที่อยู่ใน rank เดียวกันหรือทีมที่มีปรัชญาการเล่นที่ชัดเจนมากๆจริงๆถ้าเขาสามารถยืดหยุ่นได้เพื่อคว้า1คะแนนพวกเขาจะทำและน่าจะทำให้ฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลนั้นยากยิ่งขึ้น มันจะยากแบบนี้ทุกเกมเตรียมตัวไปเช็คโรคหัวใจกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแฟนหงส์ยังไงวันนี้ใครเล่นดีที่สุดคุณลองพิมพ์มาหน่อยใครคือ Man of the Match สำหรับคุณคุณลองพิมพ์มาหน่อยวันนี้เกมเองไปก่อนแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเกมเองด้วยนะครับแชร์กันไปเยอะๆครับให้โลกได้รู้ว่า ไอ้นูนลูกรักมันยิงแล้วเว้ย